พี่ไม่เคยรู้เลยว่าคุณจ๋าคิดยังไงกับพี่
จ๋าจะคิดอะไรหรือไม่คิดอะไร พี่หินก็ไม่ต้องเป็นห่วงจ๋าหรอกค่ะ จ๋าจัดการตัวเองได้
คุณจ๋าทำได้จริงๆเหรอครับ
จริงค่ะ
แต่พี่ทำไม่ได้ ตลอดเวลาที่ผ่านมา พี่คิดอยู่ตลอด คิดทบทวนอยู่นาน พยายามหักห้ามใจ เพราะว่าพี่ไม่อยากคิดเข้าข้างตัวเอง พี่เลยพยายาม ที่จะแบ่งเส้น กับคุณจ๋าอย่างชัดเจน
พี่หิน
แต่พี่ไม่เคยรู้ตัวเลยว่า พี่นี่แหละ ที่เป็นคนข้ามเส้นนั้นไปตั้งนานแล้ว
พี่หิน
คุณจ๋า คุณจ๋ายังไม่ต้องพูด ยังไม่ต้องตอบอะไรทั้งนั้นนะครับ เพราะพี่รู้ตัวเองว่า พี่ไม่มีอะไรที่เหมาะสมกับคุณจ๋าเลยสักนิด พี่เลยไม่กล้าพูดคำนั้นออกมา แต่ตอนนี้ พี่ทนเก็บมันไม่ไหวแล้ว พี่ชอบคุณจ๋า แล้วก็ชอบมาตลอดด้วย คุณจ๋าครับ คุณจ๋า
คะ
คุณจ๋าไม่โอเคหรือเปล่าครับ ถ้าคุณจ๋าไม่โอเคพี่อยากจะให้คุณจ๋าลืมเรื่องนั้นไป คิดซะว่าเราไม่เคยคุยกันเรื่องนี้ แล้วพี่จะ พี่จะไม่ล้ำเส้นคุณจ๋าอีก พี่ไม่อยากจะทำให้
เอ่อพี่หินคะ พี่หินใจเย็นๆนะคะ จ๋าไม่ได้ไม่โอเคค่ะ จ๋าแค่กำลังคิดทบทวนอะไรอยู่เท่านั้นเอง พี่หินรู้สึกแบบนี้กับจ๋า แล้ว ความรู้สึกของพี่หินกับพี่มิตาล่ะคะ
คุณจ๋าครับ สำหรับพี่กับพี่มิตา จริงๆความรู้สึกตอนนั้นมันก็ดีนะครับ แต่พอช่วงเวลาที่พี่ได้ห่างกับเขา มันทำให้พี่รู้สึกว่า พี่ทำใจได้เร็ว ไม่ได้รู้สึกผูกพัน เหมือนที่พี่รู้สึกกับคุณจ๋า เราสองคนโตมาด้วยกัน คุณจ๋าเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆที่พี่อยากปกป้อง อยากทำให้มีความสุข นี่แหละครับ ที่ทำให้พี่ยึดติดกับคำว่าน้องสาว ทำให้พี่ละเลยหัวใจตัวเอง แต่วันนี้ตอนนี้ พี่จะไม่โกหกหัวใจตัวเองอีกแล้ว คุณจ๋าจะให้พี่บอกอีกสักกี่ทีว่าพี่ชอบคุณจ๋า ชอบคุณจ๋าพี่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 ชอบคุณจ๋า
จ๋ารู้แล้วค่ะ
คุณจ๋าได้รับรู้ความรู้สึกทั้งหมดของพี่แล้ว พี่อยากจะถามคุณจ๋าบ้าง
ถามว่าอะไรคะ
คุณจ๋ารู้สึกยังไงกับพี่
จ๋าก็ รู้สึกไม่ต่างจากพี่หินแล้วค่ะ
รู้สึกยังไงล่ะครับ
จ๋าชอบพี่หินค่ะ ชอบมาตลอด
พูดอีกได้ไหมครับพี่อยากฟังอีกครับ
จ๋าชอบพี่หินค่ะ ชอบพี่หินมาตลอดชอบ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 จ๋าชอบพี่หิน พอใจหรือยังคะ
อืมยังเลยอ่ะพี่ยังไม่ชื่นใจเลย พี่อยากฟังตลอดชีวิต
พี่หิน
อืม
bugaboo inter